แม่มีให้หนูไม่ได้ บุญแม่ไม่ถึงไง ลูกเรียนจบมาสูงได้ ก็เพราะปัญญาของลูก นี่เธอ ขอดูใบสมัครงานหน่อยดิ อย่างเธอจบแค่มอบ้านนอก มาสมัครงานแข่งกับฉัน ดูก็รู้สู้ฉันไม่ได้หรอก แล้วเธอล่ะ ยายนี้ก็เหมือนกัน จบแค่มอบ้านนอก เกรดเฉลี่ยก็ต่ำ ดูเหมือนพวกเธอสองคน ไม่ได้เป็นคู่แข่งฉันสินะ ก็เป็นที่รู้กัน บริษัทนี้ใหญ่โตมีชื่อเสียง เขาต้องการแค่สองตำแหน่ง เดี๋ยวอ่ะ ฉันสัมภาษณ์ก่อน ฉันต้องได้ก่อนแน่นอน เพราะฉันจบจากมอดัง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง Speak English ได้ ดีกว่าพวกเธอสองคน ถ้าพวกเธอสองคน คนใดคนหนึ่งสัมภาษณ์ผ่าน ก็ต้องเป็นลูกน้องฉันสินะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเคารพฉันตั้งแต่ตอนนี้ นับบัดนาว โอเค
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผู้จัดการ
ขอดูเรซูเม่ของทุกคนหน่อยนะคะ
นี่ค่ะ เรซูเม่ของพวกเราค่ะ ผู้จัดการ
ค่ะ อืม ของคุณซวง ฉันดูเรซูเม่แล้วนะคะ เกรดเฉลี่ยของคุณ ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดเลยค่ะ แต่ทางบริษัทจะให้โอกาสคุณนะคะ หวังว่าตอนทำงานเนี่ยจะตั้งใจกว่าตอนที่เรียนนะคะ พรุ่งนี้มาเริ่มงานนะคะคุณซวง
ขอบคุณที่ทางบริษัทให้โอกาสนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ อืม ของคุณจีน่า แป๊บหนึ่งนะคะ
เห็นไหม ตามที่ฉันคาดการไว้ไม่มีผิด จบจากมอดัง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ไปที่ไหนเขาก็เอา
ส่วนของคุณลิ้นจี่ เท่าที่ฉันดูเรซูเม่แล้ว คุณจบมาไม่ตรงกับสาขาที่ทางบริษัทต้องการรับนะคะ คะแนนภาษาอังกฤษก็อยู่ในเกณฑ์ทั่วไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทางบริษัทอะอยากจะลองให้โอกาสคุณดู หวังว่าคุณอะคงจะทำได้ดียิ่งขึ้น พรุ่งนี้มาเริ่มงานนะคะ
ขอบคุณทางบริษัทที่ให้โอกาสหนูนะคะ หนูจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อืมค่ะ ส่วนของคุณจีน่า ยังไม่ผ่านนะคะ
ไม่ทราบว่าบริษัทนี้เอาเกณฑ์อะไรมาวัดคะ ทั้งที่จีน่าก็จบจากมอดัง ไม่เหมือนสองคนนี้ จบจากมอบ้านนอก เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหนือกว่า Speak English ก็ไม่แพ้สองคนนี้ จีน่าขอเหตุผลที่จีน่ารับได้ค่ะ
จริงอยู่ คุณจีน่า คุณได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ภาษาอังกฤษคุณก็ดี จบจากมอดังซะด้วย แต่พื้นฐานความเป็นคนของคุณไม่ผ่านค่ะ ขนาดบุพการีของคุณ คุณยังด่าเลย นี่ถ้าบังเอิญรถฉันไม่ได้เสีย จนฉันต้องนั่งรถตู้เมื่อเช้าอ่ะ ฉันคงไม่ได้เห็นธาตุแท้คนเก่งอย่างคุณนะคะ คุณจีน่า
แม่มีให้หนูไม่ได้ บุญแม่ไม่ถึงไง ลูกเรียนจบมาสูงได้ ก็เพราะปัญญาของลูก ตอนเนี้ย ลูกกำลังไปสมัครงาน แค่อยากได้รถสักคันน่ะ เอาไว้ขับไปทำงาน ไอ้รถสาธารณะเนี่ย นั่งจนเบื่อแล้ว จีน่าอยากเข้าสังคมดีๆ เพื่อนจีน่าแต่ละคนน่ะ ก็มีรถขับกันทั้งนั้น แม่ก็แค่ไปกู้เงินกับธนาคาร แล้วออกรถให้จีน่าสักคันน่ะ ไม่ได้หรอ ลุง จอดด้านหน้าเลย ส่วนหนี้กยศสามแสนน่ะ แม่เอาไปใช้หนี้เองเลยนะ วันนี้ถ้าลูกได้งาน ลูกจะเก็บเงินไปต่างประเทศ ลูกจะไปอยู่เกาหลี ลูกไม่อยากอยู่กับแม่จนๆ
นโยบายของบริษัทคู่รัก ห้าจี ของเรา คนไม่เก่งสามารถพัฒนาได้ค่ะ แต่ถ้าคนเก่ง แต่ไม่มีพื้นฐานความเป็นคน แม้แต่บุพการีที่เลี้ยงดูคุณมา คุณยังสามารถทิ้งได้ ฉันคิดว่า บริษัทคู่รัก ห้าจี ของเราอ่ะ ก็คงจะเล็กเกินไปสำหรับคนเก่งอย่างคุณค่ะ คุณจีน่า